ยาวอยู่
ใช่ใช่ไม่รู้จะมีชีวิตถึงอีกหรือเปล่านะฮะแต่ว่าก็จะพยายาม
มันไหวไหมคะด้วยการที่แบบว่างานเราค่อนข้างที่จะเป็นงานกลางคืนส่วนใหญ่ใช่ไหมคุณ
มันหนักขนาดไหนเออ
อย่างมากก็เข่าช้ำนะช่วงนี้เอวเคล็ดแล้วก็
เออ
<laughs> เข่าช้ำอยู่
เข้าช้ำเลยเหรอ
เข่าช้ำ
ได้
เออ
ใช่
นับไหมว่าเออว่าเต้นไปกี่ครั้งแล้ว
ไปนะฮะ
<laughs> เต้นไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
โอ้โห ไม่รู้เด้าไปกี่รอบแล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันพี่
เห็นคนทำ
แต่ธามไทก็ยังเต็มที่ในทุกๆงานที่ไปอยู่แล้วใช่
เออ
ใช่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 เราทำสิ่งที่เราชอบครับ
ไหมครับ อืม
คือเด้านั่นเองเต้นไม่เต้น แบบนั้น
อ่ะแล้วจังหวะที่มันหัวเข่ามีปัญหานะคุณ
ผู้ที่ถือบัตรชมภาพยนตร์อนงค์นะคะ
มีวิธีแก้หรือว่า
ตอนนี้ภาพยนตร์กำลังฉายแล้วนะคะรบกวนขึ้นไปบน
มีแผนสำรองไงบ้าง
ไม่มีครับ
โรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ
คือปกติใน MV ผมจะใส่สนับแต่ว่าบางทีผมไปโชว์ผมก็ขี้เกียจผมก็เลยเต้นเพลงเดียวก็ยอมกระแทกไปไม่เป็นไร
อืม มีถึงขั้นกระเทาะไอ้ถลอกไหมคะ
โอ้ยทะเลาะตลอดเวลาอยู่แล้ว
กระถลอก
อะไรแปลกๆผมมันไม่น่าจะเข่าแล้วนะ
ถลอกถลอกคุณ
อ๋อโอเค อะไรก็พูดแล้ว
โอ้ แล้วรักษายังไงบ้างคะดูแลยังไงบ้างพอมันถลอกทุกครั้งแล้วคุณ
ผมว่าเจ็บบ่อยๆแล้วมันก็ชินเอง ผมปล่อยเลยครับชิลเราเน้นเต็มที่อยู่แล้ว
เออดีใจขนาดไหนครับกับ feedback ในเพลงนี้มันค่อนข้าง
เออ
คนเอาไป cover เยอะ
ที่จะแบบ fever มาก
โอ้ผมว่าเกินคาดครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มันน่าสนใจตั้งแต่แรกแต่ว่าไม่คิดว่าคนจะชอบอะไรขนาดนี้ครับแล้วมันเป็นต่างประเทศด้วย
อืม อืม อืม
นะครับ
อืมคิดว่าเขา
ใช่
เชื่อ
ชอบอะไรในตัวเราในเพลงนี้
ผมว่าเขาไม่น่าจะได้ฟังเพลงด้วยซ้ำนะฮะจริงๆแล้ว
เขาไปเต้นอย่างเดียว
ดู MV อย่างเดียวนะฮะแต่ผมก็รู้สึกว่าอย่างท่าเต้นก็เป็นเพื่อนผมอยู่แล้วตั้งแต่10 ปีที่แล้วคนคิดท่าเต้นอะไรเงี้ยก็ทุกคนทำงานของตัวเองได้เต็มที่ทั้งเพลงทั้งภาพทั้งทุกอย่างครับใช่
อืม อืม
พอเพลงใหม่ออกมาถ้าเต้นต้องกดดันไหม
เออนั่นสิฮะ
ต้องกดและต้องดันด้วยครับใช่หมายถึงว่า
มีหนัง
แบบ ไม่
เล่นเองตลอด
แต่อยากออกไป
เออ
เล่นเอง
ไม่มีอะไรออกได้เลย
เราชงเองนะคะทำไทย
ไม่มีอะไรออกได้เลยนะฮะคือ ผมรู้สึกว่าการเต้นมันไม่ได้กดดันขนาดนั้นคือผมชอบเต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะใช่แต่ผม
อืม
ไม่
เพิ่งได้กลับมาเต้นจริงๆจังๆก็ช่วงประมาณนี้ครับ
แต่อย่างเพลงนี้มันทำไว้ดีไงเพราะเพลงต่อๆไปแฟนก็จะคาดหวังว่ามันจะไปทางไหนจะไปขนาด
เออถ้าเต้นนะ
สวัสดีค่ะสำหรับบัตร
ไหนอีก
ถ้าผมมีผมจะพยายามทำให้เต็มที่ทุกอันนะครับ
ชมภาพยนตร์อนงค์นะคะตอนนี้ภาพยนตร์เริ่มฉายแล้วนะคะฝากทุกคน
ใช่
อืม
ขึ้นไปโรง
อย่าง
แล้วฝากทุกคนขึ้นไปลงภาพยนตร์ด้วย
ภาพยนตร์ได้แล้วนะคะใครที่ไม่
เออใช่
อะไร
เกี่ยวข้องกับการสัมภาษณ์ใดๆฝากขึ้นโรงด้วยนะคะ
อย่างครั้งนี้มันก็ค่อนข้างเซ็กซี่ครั้งต่อไปความเซ็กซี่มันจะทวีคูณกว่านี้ไหมครับคุณ
ต้องรอดูดีกว่าพี่
อืม
ใช่เพราะคิดไม่ออกครับ
เออด้วยความเซ็กซี่ต่างๆเนี่ยในซิงเกิลนี้มันทำให้แบบว่างานมันรุมเยอะกว่าเมื่อก่อนนะคุณ
มีทั้งงานงานเพลงงานเอ็นก็มีฮะ
โอ้งานเย็นด้วยเหรอ
ไปถึงเอ็นเลยเหรอ
แต่ผมจะไม่ได้ทำนะ
อ๋อแต่ว่ามันมีคนติดต่อเข้ามาจริงๆใช่ไหม
อืม
มีจริงๆที่เขาออกมันก็มีจริงๆฮะ
อืม
แต่ว่าจะเรียกราคาแล้วตอนนี้
เขาทัก
เออมันเขาเสนอ rate
เขาทักมายังไงเนี่ยเออ
อาจจะไม่ต้องร้องเพลงแล้วเริ่ม
เออ
อยากร้องเพลงแล้ว
rate ราคาสูงสุดที่เคยได้
เออ
ไม่
มา
ผมยังไม่ได้เรียกมันจะได้มาผมยังไม่ได้
ไม่ที่เขาเสนอ
ไม่ที่
ทำ
ให้ที่เขาเสนอให้มาไงทำ
เขาทักไปไง เออเขาทักไปไงล่ะ
ผู้ที่ถือบัตรชมภาพยนตร์อนงค์นะ
ไทย
ผมยังไม่ได้เรียกไปดีกว่า
คะตอนนี้ภาพยนตร์ฉายแล้วนะคะรบกวนขึ้นโรง
เงินซื้อผมไม่ได้หรอก
แต่ทำไม
ภาพยนตร์
อะไร
คุณ
ต่อ
อะไร อะไร
เคยไหมที่แบบว่ายื่นมาเป็นตัวเลขให้เลยมีปะ
มาครับพี่โก้ ยังไม่มีผมก็ปัดตกไปก่อน
ปัดตกไปก่อน
ใจเย็นเดี๋ยวเผื่อตัวเองชอบขึ้นมาในงานเพลงจะลำบากเอา
เออเราตั้งรับกับอย่างนี้แบบรูปแบบนี้ยังไงครับแบบว่าเรา
เอ้ยผมมีผู้จัดการอยู่แล้วพี่ผมมีผู้จัดการอยู่แล้วเขาก็ตั้งรับให้แต่แค่เขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยมีแบบนี้นะ
อ๋อ
เออ
อืม
แล้ว
เอาไงดี
แต่เราก็ยังลังเลอยู่เหรอหรือยังไง
ไม่เลยพี่ผมมีงานคอนเสิร์ตตลอดอยู่แล้วไง
เหมือน
อ่า
นะแต่
ใช่
ไม่อะไรยัง
คิวมันไม่ว่างเนาะ
แต่ถ้าว่าง
อย่าชงเด้
<laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังยังไม่รับยังไม่รับยังไม่รับงานเสริม
อืม
ยัง
นอกจากงาน
ก็ยังไง
คุณ
ให้แบบยืนยันไงว่าไม่รับ
อ๋อใช่
นอกจากงานเอ็นแล้วมีอะไรแปลกๆทักมาหลังบ้านไหมคุณเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะแบบเซ็กซี่มากช่วงนี้
ไง
ยังไม่มีพี่
อืม
ยังไม่ถึงว่าแปลก
มีแต่ปกติ
หรือว่ามันธรรมดาสำหรับเรา
อาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับผมอยู่แล้วก็ได้
เช่น
งานอะไรบ้าง
<laughs> เรื่องปกติของเราไทยเช่น
เต้นโชว์หน่อย
ไม่น่าจะพูดได้
อ๋อเหรอส่งของลงของลับอย่างนี้เหรอ
เออ โอ้นั้นชินนะพี่อันนั้นสบาย
มีตลอด
อันนั้นสบาย
อ๋อ
ตอบรับฮะ
เลเวลนี้คือ
กดไลค์ให้ด้วยอันนั้นอ่ะ
อ๋
อื
รู้สึก
ม
อ
ว่าฟรีโอเค
เออ
good job
เออแล้วตอบนอกจากกดไลค์แล้วตอบรับเขายังไงบ้างครับคุณ
ไม่ตอบรับพี่ทำงานก่อน
อ๋อ
อันนี้ก็
ผมต้องดูก่อน
อืม
บางทีก็ account private ก็ไม่รู้ว่าเขาหน้าตาเป็นไง
แต่ก็จนกลายเป็นเรื่องปกติเรื่องชินไปแล้ว
ใช่ใช่พี่เรื่องปกติครับ
อืม ก็ไม่ต้องส่งมาบ่อยหรือว่าบ่อยได้เรื่องนั้นแหละ
อ๋อแล้วแต่เขาว่างเลยครับ
แล้วเขาส่งมามันบล็อกมั้ง
อ้าว
ไอ้พี่
ไม่ได้บล็อกบ้างไหม
บล็อกไหมบล็อกหรือว่า
หรือว่าเก็บไว้ให้เขาส่งต่อ
แฮ
บล็อกทำไมอะพี่
เออ
ไม่ต้องบล็อกเขาหรอก
อ๋อไม่บล็อกพี่ชิวๆตามสบายพี่แล้วคราวนี้ออกไปปั๊บ
เต็ม
มาเต็มเลย
มา
เลย
<laughs> นี่คือแผนของผมจริงๆไม่มีหรอก
อ่า อ่าโอเค
ส่งมาได้ไม่ติดเนาะ
ครับ
โอเค
ใช่ใช่พี่แจ๊คก็บอกว่าไม่ติด